สวัสดีครับ ผมชื่อบอลนะครับธีรพัฒน์ผานอก อดีตเคยเฮ็ดงานประจำเป็นพนักงานซ่อมรถอยู่ศูนย์บริการของศูนย์บริการหนึ่ง ตอนที่เฮ็ดงานอยู่ก็ยืนเฮ็ดงานเบิดมื้อเบิดเว็นยืนตั้งแต่เช้าฮอดบ่ายครับแต่ส่วนมากก็สิยืนเฮ็ดงานบัดนี้มันเริ่มมีอาการแบบว่าปวดข้อเข่าปวดขาปวดแข้งบัดนี้มันเริ่มปวดหลายก็เลยแบบว่าอยากลองหาผลิตภัณฑ์มากินเพื่อเจ้าของสิอาการดีขึ้นบัดทีนี้ไปพ้อหมู่หมู่มันแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมาก็คือผลิตภัณฑ์ VNU ตัวนี้ ที่เขาแนะนำมาบัดนี้พอฟังหมู่แนะนำมาก็เริ่มว่าตัวนี้มันจะน่าจะช่วยได้เพราะว่าหมู่บอกว่ามันช่วยอาการบวมแดงปวดข้อเข่าแผลอักเสบเป็นเกาต์หมู่นี้มันช่วยได้เบิดเลยบัดนี้ผมเลยลองเอามากินเบิ่งพอกินเบิ่งได้ประมาณผ่านไปอาทิตย์หนึ่ง อาการที่เคยเป็นมาเริ่มดีขึ้นบ่แม่นว่าสิเป็นปวดขาปวดเข่าปวดหลัง แต่อาการที่เห็นชัดเจนสำหรับผมคือปวดเข่าที่ผมเป็นมาโดนแล้วที่มันบ่หาย ให้ผมกินได้อาทิตย์หนึ่งมันเริ่มดีขึ้นแบบว่าก็เริ่มบ่ปวดเริ่มขยับจั่งซี้ก็เริ่มเซาปวดแล้ว บัดนี้ผมเลยอยากบอกพี่น้องว่าเนี่ยตัวเนี่ย คันพี่น้องเป็นอาการคือผมผมก็อยากให้ลองเบิ่งตัวนี้ VNU ลองเบิ่งเด้อครับ VNU ช่วยอาจจะช่วยเจ้าได้